มงคลที่หนึ่งเจ็ดสงเคราะห์ญาติ ญาติ คือใคร ญาติ แปลว่า คนคุ้นเคย คนใกล้ชิดหมายถึงบุคคลที่คุ้นเคย และวางใจกันได้ มีสองประเภทได้แก่ หนึ่ง ญาติทางโลก แบ่งได้เป็นสองพวก คือ ญาติโดยสายโลหิต เช่น ทวด ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาพี่น้องหลานเหลน และอื่นๆ สำหรับพ่อแม่ ลูกภรรยาสามี ถือว่าเป็นคนใกล้ชิดเรามากที่สุด ขอให้ยกไว้ต่างหาก เพราะเรามีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อบุคคลเหล่านี้ ต่างกันออกไป และมีรายละเอียดอยู่ในมงคลที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม แล้ว ญาติโดยความใกล้ชิดคุ้นเคย เช่น เป็นเพื่อนสนิทสนมกับเราโดยตรง หรือสนิทสนมกับญาติทางสายโลหิตของเรา สอง ญาติทางธรรม หมายถึง ผู้เป็นญาติ เพราะเหตุสี่ประการ คือ เป็นญาติ เพราะบวชให้เป็นภิกษุ เป็นญาติ เพราะบวชให้เป็นสามเณร เป็นญาติ เพราะให้นิสัย พิธีกรรมของสงฆ์ที่พระอุปัชฌาย์ให้แก่ศิษย์ เป็นญาติ เพราะสอนธรรมให้ วิธีร่อนหาญาติแท้ๆ คนรู้จักกันที่เรียกว่าญาตินั้น ไม่ใช่เพียงรู้จักตัว ไม่ใช่เพียงรู้จักว่า เวลานี้เขาจะช่วยอะไรเราบ้าง แต่จะต้องมีใจผูกพันกับผู้ที่ตนถือว่าเป็นญาติเสมอ แม้แยกย้ายกันไป ก็อยากรู้ข่าวคราวว่าผู้นั้นทุกข์หรือสุข หากเดือดร้อนก็พร้อมจะช่วยสงเคราะห์ อย่างนี้เรียกว่า ญาติ ญาติที่แท้ต้องมีใจผูกพันทั้งต่อหน้า และลับหลัง ถ้ารู้จักกันเพียงผิวเผินจัดไปแล้วก็แล้วกันไปอย่างนี้ไม่นับ เป็นญาติ ยิ่งถ้าคนรู้จักมักคุ้นกัน นั้นดีกับเราเฉพาะยามเราเจริญ คำก็พี่สองคำก็น้อง แต่พอเราเพลี่ยงพล้ำลง ชักหันมาเล่นแง่ จะแล่เอาเนื้อจะถือเอาหนัง คนอย่างนี้ไม่ใช่ญาติแน่นอนวิธีพิจารณาว่า ใครเป็นญาติดูได้ง่ายๆ คือใครก็อามที่เมื่อรู้ว่าเราเจ็บป่วย ก็มาเยี่ยมเยือน แม้ยามที่เราปราศจากลาภยศตำแหน่งหน้าที่การงานอันมีเกียรติ ก็ยังปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลายต่อเรา หรือถ้าเราตายก็พร้อมจะไปเผาศพเรานั่นแหละ จึงนับว่าเป็นญาติ ลักษณะญาติที่ควรสงเคราะห์ หนึ่ง เป็นคนที่พยายามช่วยเหลือตนเองก่อนแล้วอย่างเต็มที่ ไม่ใช่เอะ มีอะไรก็วิ่งมาหาท่าเดียว งอมืองอเท้า ไม่ยอมช่วยตนเอง สอง รู้จักทำตัวให้น่าช่วย มีความประพฤติดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข มีสัมมาคารวะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีน้ำใจโอบมารี เวลาที่ควรสงเคราะห์ญาติ หนึ่ง เมื่อยากจนหาที่พึ่งไม่ได้ สอง เมื่อขาดทุนทรัพย์ค้าขาย สาม เมื่อขาดยานพาหนะ สี่ เมื่อขาดอุปกรณ์ทำกิน ห้า เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย หก เมื่อคราวมีธุระการงาน เจ็ด เมื่อคราวถูกใส่ความ มีคดี เรื่องการสงเคราะห์ญาติ จะว่าง่าย ก็เหมือนยาก ครั้น จะว่ายาก ก็เหมือนง่าย คนทิ้งญาติพี่น้อง จนตัวเองเสียผู้เสียคนไปก็มี คนที่สังเคราะห์ญาติพี่น้อง จนตัวเองแทบตายทั้งเป็นก็มาก เรื่องนี้จึงต้องมีขอบเขต มีวิธีการที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่าใครทำอะไรให้ญาติแล้วจะดีเสมอไป วิธีสงเคราะห์ญาติทางโลก ความมุ่งหมายของการสงเคราะห์ญาติ อยู่ที่การผูกสามัคคีรวมน้ำใจญาติให้เป็นปึกแผ่น โดยใช้หลักสังคหวัตถุสี่ ดังนี้ หนึ่ง ทาน หมายถึง การเอื้อเฟื้อแบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ ให้ของฝากยามเยี่ยมเยียน ให้ของขวัญยามมงคล ให้ของกินของใช้ยามตรุษยามศาสตร์ ตลอดจน ให้ทุนรอนทำมาหากิน โดยควรจะตั้งงบกลางไว้สำหรับสงเคราะห์ญาติโดยเฉพาะ และเมื่อแบ่งปันให้ญาติไปแล้ว ก็ไม่คิดจะทวงคืน แต่ถ้าเขานำมาคืนเอง ก็ควรเก็บสำรองไว้ในงบกลางนี้อีก สำหรับสงเคราะห์ญาติคนอื่นๆที่เดือดร้อนต่อไป สอง ปิยวาจา พูดจาต่อกันด้วยคำสุภาพอ่อนโยน เรียกสรรพนามอามศักดิ์ เช่น เรียกลุงป้าน้าอาอันเป็นภาษาของคนรักใคร่เคารพนับถือกัน ถึงจะโกรธเคืองขัดใจ ก็ไม่แช่งชักหักกระดูก หรือนินทาว่าร้าย สาม อัตถริยา ทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ญาติ คือช่วยเหลือ เมื่อมีธุระการงาน เช่น แต่งงาน บวชนาค เจ็บป่วย เป็นความ งานศพ และอื่นๆ อย่างน้อยก็ให้กำลังใจ สี่ สมานตตา วางตัวกับญาติให้เหมาะสมกับฐานะ ตำแหน่งเหตุการณ์ สิ่งแวดล้อมเคารพญาติผู้ใหญ่ เอ็นดูญาติผู้น้อย เสมอต้นเสมอปลาย ร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่ทอดทิ้งกัน วิธีสงเคราะห์ญาติทางธรรม คือชักชวนญาติให้รู้จักประกอบการบุญการกุศล ชักนำให้ได้ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ให้ตั้งอยู่ในศรัทธาสอนธรรมะให้ชักนำให้บวช ชักนำให้ปฏิบัติธรรม ข้อเตือนใจ การสงเคราะห์ญาติเป็นความดี เป็นมงคล แก่ผู้ทำ แต่ทั้งนี้ต้องทำอามิถีทางที่ถูกต้อง คือต้องไม่เอาการช่วยเหลือญาติพี่น้องมาทำให้เสียความเป็นธรรมในหน้าที่ของตน ทางฝ่ายญาติพี่น้อง ซึ่งเป็นผู้ขอรับความช่วยเหลือ ยิ่งต้องคิดให้มาก ถ้ารักกันจริงแล้ว ไม่สมควรที่จะไปขอร้องญาติพี่น้อง ที่มีอำนาจหน้าที่ให้เขาทำผิดให้ช่วยเหลือเราในทางที่ไม่เป็นธรรม อย่าขอร้อง หรือแม้แต่จะทำให้เขาต้องกังวลใจ ที่จะมาทำความผิด เพื่อผลประโยชน์ของเรา การขอร้องญาตินั้น ไม่ผิดศีล ไม่ผิดธรรม และไม่เสียมารยาทแต่อย่างใด ข้อสำคัญอยู่ที่ว่า อย่าขอให้เขาทำผิดเพื่อเราก็แล้วกัน จะเห็นได้ว่า มงคลที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม เป็นการสงเคราะห์บิดามารดาบุตรภรรยา แต่การสงเคราะห์ญาติแทนที่จะอยู่ต่อมาเป็นมงคลที่หนึ่งสี่ กลับเป็นมงคลที่หนึ่งเจ็ด โดยต้องฝึกทำงานเป็นในมงคลที่หนึ่งสี่ บำเพ็ญทานในมงคลที่หนึ่งห้า และประพฤติธรรมมีความเที่ยงตรงไม่ลำเอียงในมงคลที่หนึ่งหกก่อน จึงจะสงเคราะห์ญาติ ทั้งนี้เพื่อป้องกันการเล่นพรรคเล่นพวกให้เสียธรรม อานิสงส์การสงเคราะห์ญาติ หนึ่ง เป็นฐานป้องกันภัย ศัตรูหมู่พานทำอันตรายได้ยาก สอง เป็นฐานอำนาจ ให้ขยายกิจการงานได้ใหญ่โตขึ้น สาม เป็นบุญกุศล สี่ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจกัน ห้า ทำให้สนิทสนมคุ้นเคยกัน หก ทำให้เกิดความสามัคคีกัน เจ็ด ทำให้เกิดความจงรักภักดีต่อกัน แปด ทำให้ตระกูลใหญ่โตมั่นคง เก้า ทำให้มีญาติมากทุกภพทุกชาติ หนึ่งศูนย์ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่อนุชนรุ่นหลัง หนึ่งหนึ่ง เป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เกิดขึ้น หนึ่งสอง เป็นเหตุให้เกิดสันติสุขไปทั่วโลก ตระกูลใดที่หมู่ญาติได้ร่วมกันสร้างสรรค์จรรโลงวงวาน ให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนา จะเป็นที่เกรงขามแก่บุคคลทั้งหลาย แม้ผู้มุ่งร้ายก็ไม่กล้ามาเบียดเบียน ประดุจความหนาที่แห่งกรำไผ่ที่มีหนามแวดล้อมอยู่รอบข้าง ย่อมไม่มีใครเข้าไปตัดได้ง่ายๆ หรือเหมือนดังกอบัวที่เจริญงอกงามอยู่ในสระย่อมเป็นที่เจริญตาเจริญใจ แก่ผู้พบเห็น